เด็กตั้งแต่เล็กๆเขาก็ไม่สามารถบอกอาการได้
ค่ะ
คุณหมอที่ต้องดูแลเด็กแล้วก็คุณพยาบาลที่ต้องดูแลเด็กอย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไงครับถึงจะเข้าใจพวกเขาได้หรือเราจะต้องมีความอดทนระดับไหน <laughs> เพื่อที่จะไปกับเด็กได้
ปัญหาของไทยก็คล้ายๆกับทั่วโลกก็คือว่าเด็กอ้วนเราเจอเยอะขึ้น ประมาณครึ่งหนึ่งจะเป็นเด็กอ้วนอาจจะมาจากโรคอื่นๆที่เขาเป็นอยู่
ครับ
ให้เปรียบเทียบทุกๆอย่างเลยอย่างเช่นถ้าในผู้ใหญ่อะค่ะภายนอกเนี่ยเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่เนาะถ้าเด็กก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะคะหลอดเลือดก็จะมีขนาดที่เล็กลงก็จะต้องใช้ทักษะที่สูงมากขึ้นใช้ประสบการณ์มากขึ้นนะคะพยาบาลเด็กที่อยู่บนวอร์ดผู้ป่วยในเนี่ยต้องพึงระลึกไว้เสมอเลยว่า ลูกๆทุกคนนะคะเปรียบเสมือนดวงใจของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
Don't wanna be lonely. Wanna see the world in front of me. I wanna learn to lose control.
ช่วงนี้โรคที่เด็กเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโรคประเภทไหนครับคุณหมอ
ค่ะส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ
ผู้ป่วยผมว่าบางทีเขาก็ไม่ค่อยอยากจะมาใช่ไหมแล้วถ้าเขามาเขาคงกังวลเราช่วยเหลือเขายังไงบ้างครับเรื่องความกังวลหรือว่าการที่จะต้องมารับการรักษา
ค่ะ ในระหว่างที่ผู้รับบริการเข้ามารับการรักษานะคะก็การให้ข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญค่ะแล้วก็การคัดกรองเรื่องการเจ็บป่วยค่ะซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยการคัดกรองอาการเรื่องการเจ็บป่วยเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ
เราจะเห็นว่า OPD เนี่ยสมัยแต่เก่าก็จะเป็นรวมเด็กทุกคนอยู่ด้วยกันนะคะพอในช่วงโควิดเข้ามาเนี่ยเราจะแยกห้องตรวจเจออีกฝั่งหนึ่งของเราก็จะเป็นตรวจคนไข้ที่มีอาการของระบบทางเดินหายใจหรือมีไข้นะคะเพื่อแยกในส่วนคนไข้คนนั้นออกไปก่อนนะคะแล้วก็ส่วนปกติก็จะตรวจทั่วๆไปอันนี้ก็เป็นการดำเนินการในของหน่วยตรวจของเรานะคะและนอกจากนั้นระบบของโรงพยาบาลเนี่ยก็จะแยกกลุ่มเด็กที่มีประวัติความเสี่ยงของโควิดที่ชัดเจนเนี่ยเราจะแยกไปตรวจกับหน่วยตรวจใหญ่
ครับ อืม
ของโรงพยาบาลเองนะคะก็คืออันนั้นจะเป็น EID Clinic อันนั้นก็จะรวมทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะคะเพราะฉะนั้นในตรง
ครับ
OPD เด็กเนี่ยจริงๆคนไข้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงโควิดจะไม่ได้เข้ามาในส่วนตรงนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเพื่อความปลอดภัยของทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณหมอพยาบาลบุคลากรนะคะเราก็พยายามแบ่งแยกห้องตรวจให้มีสัดส่วนที่ชัดเจนระหว่างเด็กที่ป่วยทั่วไปกับเด็กที่ป่วยในระบบทางเดินหายใจ
อืม
ไม่มีใครอยากพาลูกมาโรงพยาบาลในสถานการณ์
ครับ
ช่วงนี้อะค่ะการให้ข้อมูลการให้การรักษาตามมาตรฐานของโรงพยาบาลก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ที่นี่มี งานด้านไหนบ้างที่ให้การบริการของด้านโรคเด็กครับ
ถ้าตรงนี้ที่เราเห็นจะเป็นกุมารเวชศาสตร์ทั่วไปใช่ไหมคะนอกจากนี้เราจะมีกุมารแพทย์ที่ดูแลหน่วยโรคเฉพาะทางอีกนะคะที่เด่นๆหลักๆก็จะเป็นเรื่องของศูนย์ภูมิแพ้นะคะอันที่สองก็จะเป็นเรื่องของโภชนาการเด็กจริงๆมีมากมายนะคะนอกจากนั้นก็จะมีหน่วยโรคระบบทางเดินหายใจนะคะทางเดินอาหารนะคะโรคหัวใจนะคะแล้วที่จะมีเด่นๆในปีหน้าที่เราจะเปิดศูนย์ก็คือศูนย์พัฒนาการเด็กและวัยรุ่น
ค่ะ
อยู่อีกที่ตึกหนึ่งแต่ว่าอยู่ในการบริการของกุมารเวชศาสตร์ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าน่าจะทำให้การบริการเด็กทำได้ดีและครอบคลุมมากขึ้นแล้วเราก็ให้ความสำคัญกับปัญหาของในกลุ่มเด็กวัยรุ่นได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดนะคะคือปัญหาของไทยก็คล้ายๆกับทั่วโลกก็คือว่าเด็กอ้วนเราเจอเยอะขึ้น
ครับ ฮะ
ในขณะที่เด็กผอมเราก็ยังมีนะคะแต่ว่าอาจจะดีขึ้นเนื่องด้วยแบบสภาพเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนไปเข้าถึงแหล่งอาหารได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพวกแบบ ภาวะทุพโภชนาการก็อาจจะน้อยลงแต่ก็อาจจะยังมีคืออย่างคลินิกเนี้ย ประมาณครึ่งนึงจะเป็นเด็กอ้วนอ้วนเองเนี่ยคือบางทีอาจจะไม่ได้ มีสาเหตุอะไรเลยแต่ว่าส่วนใหญ่เกิดจากแบบเขากินเยอะไม่ได้ออกกำลังกายตามสภาพสังคมปัจจุบันส่วนน้อยๆของอ้วนก็มีแบบอาจจะมาจากโรคอื่นๆที่เขาเป็นอยู่ได้รับยาบางอย่างเช่นพวกสเตียรอยด์อะไรเงี้ยโภชนาการก็คือเป็นส่วนประกอบของหลายๆโรคด้วยหมายถึงว่าตัวมันเองอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องตั้งต้นแต่ว่าอาจจะเป็นส่วนที่ตามมาจากความเป็นโรคก็ได้นะคะของเราเองเนี่ยจะมีทั้งส่วนที่อันแรกก็คือการป้องกันคือป้องกันการเกิดภาวะโภชนาการที่ผิดปกติเช่นเราจะมีคลินิกเด็กสุขภาพดีที่
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ปกติเด็กก็จะมานัดเพื่อฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีการให้คำแนะนำด้านโภชนาการเสริมไปกับในตรงนั้นเพื่อป้องกันการเกิดภาวะอ้วนหรือภาวะทุพโภชนาการ
ครับ
อันนี้คือส่วนแรกคือส่วนที่ป้องกันนะคะส่วนที่สองก็คือส่วนรักษา
ฮะ
อันนี้ค่ะก็คือสิ่งที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบว่าก็คือ ก็อาจจะเป็นจากเนี่ยที่เขาแบบไม่มีโรคทางกายใดๆเลยแต่ว่าเป็นจากการกินการความชีวิตความเป็นอยู่ที่ผิดปกติอ้วนหรือผอมเกินไปคนที่ดูแลงานเป็นหลักเลยจริงๆเนี่ยเป็นส่วนของโภชนากรนะคะ
ฮะ ครับ
โภชนากรเนี่ยในโรงพยาบาลไม่ได้มีหน้าที่แค่ดูแลอาหาร ที่งานโภชนาการส่งอาหารให้คนไข้ตามวอร์ดนะคะแต่จะยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นนักโภชนาการคลินิกก็คือจะดูคนไข้ในทางคลินิกทั้ง
ครับ
OPD และก็ IPD ก็คือให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
อืม
กับคนไข้ทั่วๆไปหรือว่าคนไข้เฉพาะโรคอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ในบทบาทของนักโภชนาการนะคะประจำที่คลินิกนี้ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนด้านโภชนาการและโภชนาบำบัดให้กับผู้ป่วยให้สัมพันธ์กับโรคกับสภาวะโรคที่คนไข้เป็นการให้บริการของเรานะคะก็เป็น ในแง่ของการให้คำปรึกษาปัญหาด้านโภชนาการให้กับคนไข้ค่ะอย่างคนไข้โรคอ้วนที่ต้องมาลดน้ำหนักนะคะก็ต้องวางแผนการรับประทานอาหารยังไงบ้างเพื่อที่จะช่วยในแง่ของการลดน้ำหนักผู้ป่วยเด็กนะคะก็จะมีทั้งปัญหาทุพโภชนาการขาดและทุพโภชนาการเกินก็ในแง่ของทุพโภชนาการขาดก็คือปัญหาของเด็กที่ขาดสารอาหารหรือได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเป็นเด็กที่กินยากมีปัญหาเรื่องการรับประทานอาหารตั้งแต่เด็กผอมเกินไปหรือมีเรื่องของเตี้ยหรือความไม่สมบูรณ์ส่วนในแง่ของปัญหาทุพโภชนาการเกินก็หรือว่าเรื่องของเด็กอ้วนนะคะมาเรื่องของลดน้ำหนักแล้วก็ปรับอาหารให้เหมาะสมกับตามช่วงวัยค่ะเมื่อคนไข้ลดน้ำหนักได้มีภาวะโรคดีขึ้นนะคะ เราก็จะรู้สึกเหมือนดีใจไปด้วยว่าคนไข้เนี่ยก็คือสามารถประสบความสำเร็จสามารถทำตามที่เราแนะนำได้
คุณหมอบอกว่าห้ามกินนั่นห้ามกินนี่มันคงควบคุมยากอะฮะ
คือส่วนหนึ่งก็คือว่า เด็กที่มากับผู้ปกครองเนี่ยก็คือจะเป็นการเรียนพร้อมกันเราจะไม่มีแบบเด็กมาคนเดียวอย่างนี้นะคะถึงแม้เขาจะเป็นเด็กโตวัยรุ่นแล้ว
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือผู้ปกครองที่มาด้วยเนี่ยก็จะต้องเข้ามาเรียนเรื่องของอาหารและโภชนาการพร้อมๆกันพ่อแม่ก็จะได้รับรู้ว่าตอนนี้ลูกมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างกับภาวะโภชนาการตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็เป้าหมายเราต้องการอะไรเป้าหมายของเราจริงๆเนี่ยเราไม่ได้อยู่ที่เด็กอย่างเดียวคือเราต้องการปรับโภชนาการของคนในครอบครัวแล้วก็พ่อแม่ด้วยลูกมากับแม่แต่จริงๆคนเลี้ยงคือย่ากับยายที่บ้านแม่หยุดได้แล้วคราวหน้าพาย่ากับยายมาจะเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากมากเลยที่ลูกอ้วนแล้วจะให้ลูกลดน้ำหนักโดยที่พ่อแม่ยังน้ำหนักเยอะอยู่
ครับ ฮะ อืม ไป <chuckles>
ก็คือเราจริงๆเราก็อยากจะให้แบบมันครบวงจรแล้วก็อยากจะให้พ่อแม่เนี่ยรักษาไปด้วยกัน
ครับ อะไรบ้างที่ควรจะต้องเริ่มดูแลใส่ใจเรื่องของโภชนาการล่ะ
จริงๆโภชนาการเนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นปัจจัย4ของมนุษย์นะคะก็คือว่าจริงๆเรา โภชนาการเองเนี่ยก็เปรียบได้เสมือนเป็นยาคือถ้าเกิดว่าไม่ได้ต้องการคือถ้าไม่อยากจะมาหาหมอบ่อยๆนะคะจริงๆการปรับเรื่องของโภชนาการเนี่ยก็อาจจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากสำหรับเด็กการเจริญเติบโตของเด็กนะคะมันก็อาจจะเริ่มมาตั้งแต่โภชนาการในแม่ที่ตั้งครรภ์เลยอาจจะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็จะส่งผลมาจนถึงวัยเด็กนะคะพอเด็กโตขึ้นเป็นวัยรุ่นแล้วก็จะต้องเป็นผู้ใหญ่การที่เราปรับตั้งแต่คุณแม่มาจนถึงเด็กเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้โภชนาการโดยรวมของทั้งประเทศเนี่ยพัฒนาแล้วก็ดีขึ้นได้นะคะ
ครับ ฮะ
Oh, I'm just a human. Just trying and keeping it real.
เมื่อเรารับแจ้งมาจาก OPD นะคะว่าเราจะรับคนไข้เด็กมาอยู่ในการดูแลรักษาของแพทย์และพยาบาล
ครับ
เราก็จะมีการคัดกรองนะคะด้วยระบบของโรงพยาบาลก็จะคัดกรองเรื่องให้ข้อมูลญาติเยี่ยมนะคะ
ครับ
ซึ่งช่วงโควิดเนี่ยเราจะให้ญาติเยี่ยมคนเดียวแต่ก็ยังมีรายที่สุดวิสัยซึ่งแพทย์มีความเห็นร่วมกันกับทีมว่า รายนี้ควรจะขอเฝ้า2คนก็มีบ้างนะคะแต่ต้องอยู่ในความเห็นชอบของแพทย์ทุกรายนะคะเพื่อเราก็จะให้ข้อมูลตั้งแต่แรกรับใหม่ว่าเพื่อความปลอดภัยของคนไข้
อืม
แล้วก็คนที่มาเฝ้าไข้นะคะเพื่อแล้วก็บุคลากรเราด้วยเราต้องเซฟบุคลากรเพราะว่า
อืม
เนื่องจากโรคอุบัติใหม่เนี่ยถ้าคนเป็นเนี่ยจะยุ่งเพราะถ้าเป็นแล้วหยุดงานมันก็จะขาดคนทำงานนะคะเราก็เลยให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก ก็สิ่งที่ทำก็คือหลังจากให้ข้อมูลรับใหม่รับคนไข้มาอันที่หนึ่งเมื่อเด็กมาเนี่ยพ่อแม่กังวลเรื่องการเจ็บป่วยอยู่แล้วอันที่สองเขากังวลไหมเรื่องสิทธิการรักษา
ครับ ฮะ
เรื่องสิทธิการรักษาที่เขามาอยู่ห้องพิเศษเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายมีค่าห้องว่าเขามีความกังวลไหมเราจะเช็คแต่แรกเลยแล้วเราก็จะช่วยเขาใครใช้สิทธิ์บัตรทองได้เด็กจะมีความพิเศษกับผู้ใหญ่อยู่ประเด็นหนึ่งก็คือว่ากรณีเด็กเกิดใหม่เนี่ยมันมีสิทธิ์ว่างเราจะช่วยเขาเลยค่ะเราจะช่วยเขาเพราะว่าในหนึ่งชีวิตของคนเนี่ยค่ะถ้าหลังคลอดอย่างเงี้ยเขามีสิทธิ์ว่างเราก็จะช่วยเขาดูเสร็จเรียบร้อยว่าถ้าใช้สิทธิ์ว่างได้นะมันก็จะลดรายจ่ายของผู้ปกครองไปเยอะนะให้คุณไปเตรียมเอกสารมา1
ครับ ครับ อ๋อ อืม
2 3 4เตรียมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะช่วยเขาค่ะเขาก็ช่วยดำเนินการให้
ครับ
ส่วนเรื่องถ้าในรายที่ใช้สิทธิ์ข้าราชการนี่ก็จบไปพอได้นะคะใช่เราก็จะช่วยเรื่องสิทธิ์มากดูเรื่องสิทธิ์เรื่องคนเยี่ยมเรื่องความวิตกกังวลของญาติเราจะประเมินแต่รับใหม่เพราะนั้นน่ะสิ่งที่เราตั้งตัวชี้วัดของเราคือว่าเราทำไงก็ได้ที่คนไข้ไม่ร้องเรียน
ครับ
เวลาที่เราเข้าไปให้การพยาบาลในแต่ละครั้งค่ะพยาบาลเด็กที่อยู่บนวอร์ดผู้ป่วยในเนี่ยต้องพึงระลึกไว้เสมอเลยว่า ลูกๆทุกคนค่ะเปรียบเสมือนดวงใจของคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกครั้งที่ให้การพยาบาลเนี่ยเราต้องมีความตั้งใจมีความละเอียดรอบคอบนะคะต้องมีการทำความเข้าใจกับผู้ปกครองที่เฝ้านะคะใช้ทักษะทางการพยาบาลที่สูงมากยิ่งขึ้นนะคะให้เปรียบเทียบทุกๆอย่างเลยอย่างเช่นถ้าในผู้ใหญ่อะค่ะ
ครับ ครับ
กายภาพนะคะภายนอกเนี่ยเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่เนาะถ้าเด็กก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะคะหลอดเลือดก็จะมีขนาดที่เล็กลงทักษะในการเจาะเลือดก็จะต้องใช้ทักษะที่สูงมากขึ้นใช้ประสบการณ์มากขึ้นนะคะแล้วก็ความเข้าใจของผู้ปกครองในการทำหัตถการเนี่ยก็จะต้องยิ่งสูงมากยิ่งขึ้นนะคะการอธิบายการสื่อสารต่างๆจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
อืม ข้อห้ามกฎกติกาก็เยอะ ผู้ปกครองเวลาเขาลูกต้องมาอยู่ที่นี่อย่างเงี้ยก็มีความกังวลรับมือกับอารมณ์หรือว่าความต้องการหรือความคาดหวังของผู้ปกครองยังไงได้บ้าง
การรับมือเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำในทุกๆครั้งอยู่แล้วค่ะไม่ใช่แค่เฉพาะว่าช่วงที่ระบาดของโควิด -19 เท่านั้นแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันในช่วงที่มีการระบาดเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เข้าไป เข้าไปหาคนไข้ได้บ่อยค่ะเท่ากับการพยาบาลในเด็กที่ไม่ได้ติดเชื้อหรือปกติเนาะเพราะฉะนั้นการให้ข้อมูลเป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุดค่ะคุณพ่อคุณแม่จะต้องมีความมั่นใจแล้วก็มีความรู้ในการประเมินอาการผิดปกติเบื้องต้นของลูกได้พยาบาลเนี่ยจึงต้องมีความรู้อะค่ะในการที่จะถ่ายทอดข้อมูลนั้นๆให้กับผู้ปกครองนะคะให้มากที่สุดด้วยแล้วก็ส่งเสริมให้เขามีความมั่นใจในการดูแลบุตรด้วยตนเองมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะคอยติดตามเมื่อมีเคสที่มีปัญหาหรือ
ครับ
มีสัญญาณเตือนนะคะว่าอันนี้เริ่มจะมีค่าใช้จ่าย เพิ่มเขาจะสู้ไม่ไหวเพราะนั้นนะพอญาติเริ่มบอกว่าไม่ไหวนะหรือรับผิดชอบได้แค่เท่าไหร่เนี่ย
เราต้องช่วยแล้ว
พยาบาลจะช่วยหรือคนไหนที่หมอเขารักษาแล้วให้ยาเพิ่มจะต้องอยู่นานขึ้นเราก็จะดูว่าไหวไหมค่ะเราจะดูให้หมดเลยดูครบวงจรเลยค่ะเราก็ใช้หลักการ Human Night Healthcare เลยค่ะมาช่วยดูค่ะแล้วดูครบ
เสียงเด็กมันมีเด็ก
อืม
เข้าใจยาก แล้วเด็กโดยเฉพาะเด็กตั้งแต่เล็กๆเขาก็ไม่สามารถบอกอาการได้
อืม
ค่ะ
เวลาเป็นทั้งหมอคุณหมอที่ต้องดูแลเด็กแล้วก็คุณพยาบาลที่ต้องดูแลเด็กอย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไงครับถึงจะเข้าใจพวกเขาได้หรือเราจะต้องมีความอดทนระดับไหน <laughs> เพื่อที่จะไปกับเด็กได้เพราะเด็กตอบไม่ได้อะบางที แม้กระทั่งสอบอาการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณหมอต้องทำยังไงครับ
อันที่หนึ่งเราต้องยอมรับนะคะถ้าเรายอมรับว่าเป็นธรรมชาติของเด็กใช่ไหมคะเพราะจริงๆคุณหมอที่มาดูแลตรงนี้หรือแม้กระทั่งหมอเด็กที่เขาตั้งใจเรียนแล้วก็มาทำงานนะคะในส่วนหนึ่งเนี่ยคุณหมอแต่ละท่านก็จะมีความแบบยอมรับแล้วก็เข้าใจธรรมชาติของเด็กก็ต้องชอบเด็กเนาะ
ครับ ครับ ครับ
step แรกของการแค่เข้ามาเรียนเป็นหมอเด็กเนาะเพราะหลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากเราพอเราเข้าใจพัฒนาการของเด็กอะค่ะเราก็จะรู้ว่าเป็นเรื่องปกติถ้าเขาไม่สบายเขาก็ต้องร้องไห้นะคะเมื่อเขาอารมณ์ดีเขาหายเขาก็หยุดร้องแต่เราก็สามารถที่จะปลอบให้เขาหยุดได้พ่อแม่เขาคนที่เลี้ยงดูเขานะคะอันที่หนึ่งคุณหมอคิดว่าเราเข้าใจธรรมชาติของเขาพวกเราเนี่ยจะคอยสังเกตอาการนะคะจริงๆอาการของการเจ็บป่วยเนี่ยมันสามารถแสดงออกมาได้แม้ว่าจะไม่ได้ให้ประวัติแบบผู้ใหญ่ใช่ไหมคะแต่เราก็ดูหลายๆอย่างซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญในการวินิจฉัยโรคได้เหมือนกันค่ะ
ครับ นี่คุณพยาบาลเป็นด่านหน้าเนาะตั้งแต่เข้ามาเด็กต้องชั่งน้ำหนักต้องวัดอะไรเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
อิดออดละร้องไห้ละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วกระบวนการพวกนี้ผมว่าบางทีมันก็เราเห็นแล้วเรายังรู้สึกสงสารแทนเลยว่าเขารับมือกับเรื่องพวกนี้ได้ยังไง
ค่ะ คือจริงๆแล้วคนที่เลือกแผนกเด็กนะคะ อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีส่วนหนึ่งของจิตใจที่รักเด็กค่ะ
ครับ
เพราะว่าพอเรารักเด็กหรือเรามีใจให้กับเด็กเนี่ยเราก็จะเข้าใจในธรรมชาติของเขาพอเรามีใจที่จะรักเด็กแล้วเราก็จะมันจะแสดงออกมาโดยธรรมชาติอะค่ะว่า เราเล่นกับเด็กยังไง เราเห็นเขาเป็นเหมือนญาติพี่น้องของเราเป็นลูกเป็นหลานของเรามันจะแสดงออกมาเองโดยธรรมชาติอะค่ะมันจะเกิดความเมตตาในตัวเด็กซึ่งคนที่เลือกที่จะมาปฏิบัติงานกับเด็กอะค่ะก็จะมีลักษณะบุคลิกคล้ายๆกันหมด
ต้องขอบคุณพยาบาลเนาะเพราะว่าจริงๆเป็นด่านหน้าอย่างที่เล่านะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยคุณหมอก็ตรวจใช่อยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าคนที่เจอก่อนด่านหน้าจะเป็นพี่พยาบาลน้องพยาบาลหรือบุคลากรด่านหน้าของเรานี้มีความสามารถที่จะดีลกับคุณพ่อคุณแม่เนาะบางทีคุณพ่อคุณแม่ถ้าลูกไม่สบายนี่อารมณ์มันก็อาจจะ
ครับ อารมณ์เสียนะฮะใช่บางทีแบบเฮ้ยงง
เปลี่ยนไปเนาะ มันจะมีทั้ง
เป็นห่วง
โมโหง่ายโม
กังวล
จริงๆเริ่มต้นจากห่วงก่อนเนาะพอห่วงมากก็จะ
ครับ
มีความกังวลเยอะพอกังวลเยอะก็อาจจะแสดงออกที่อาจจะมากไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆก็ต้องขอบคุณพยาบาลที่ช่วยเราในช่วงแรกๆแล้วก็ตลอด
ครับ ครับ รับผิดชอบทั้งเด็กที่มารับการรักษาแล้วก็ต้องรับผิดชอบภาวะอารมณ์ของ
แล้วต้องพ่อแม่ด้วย พ่อแม่
รวมไปถึงความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่
จริงๆค่ะตอนที่เป็นนักศึกษาพยาบาลค่ะก็ไปฝึกขึ้นฝึกในทุกๆช่วงวัยดูแลผู้ป่วยในทุกๆช่วงวัยมาแล้วนะคะแต่ว่าประทับใจในการดูแลเด็กมากที่สุดเพราะว่า เรามีความสุขเวลาที่เห็นเด็กเนี่ยหายป่วยเขาจะมีความสดใสเขาจะกลับมาเล่นได้ตามปกติอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ที่มีความเข้าใจเวลาที่เราอาจจะต้อง เด็กอะเนาะเขาจะมีความไม่ยินยอมเขาจะมีความไม่ไว้วางใจพยาบาลเนี่ยค่ะเราอาจจะต้องใช้การสื่อสารการเล่านิทานดนตรีหรือว่าใช้กลยุทธ์ต่างๆในการโน้มน้าวเขาให้ไว้วางใจรู้สึกว่าเขารู้สึกปลอดภัยกับเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็คือจะมีความขอบคุณอย่างเงี้ยค่ะแทนที
อืม อืม่
ว่าเขาจะมองว่าเรา ทำกับเด็กอะไรเงี้ยค่ะแบบมีการบังคับมีการห่อตัวอะไรเงี้ยค่ะก็ให้ความเข้าใจกับเราแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับแบบการทำการพยาบาลในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะแค่คำขอบคุณเล็กๆน้อยๆก็เพียงพอแล้วสำหรับพยาบาลนะคะ
ทุกข์ของคุณพ่อคุณแม่ก็คือเรื่องลูกนี่แหละค่ะถ้าลูกเจ็บป่วยก็มันก็จะทำเป็นความทุกข์นะคะของคุณพ่อคุณแม่ซึ่งโรงพยาบาลของเราเนี่ย ด้วยตัวแผนกของเราเองอะค่ะก็ยินดีให้บริการอยู่แล้วเพียงแต่อาจจะในบางช่วงเวลาเนื่องจากผู้รับบริการเยอะเราอาจจะไม่ได้ให้ความสะดวกสบาย เท่าความคาดหวังของเขาแต่จริงๆเราทุกคนนะคะก็เต็มใจที่จะให้บริการแล้วก็อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะมีสุขภาพดีกลับบ้านไปค่ะ
ทั่วถึงได้ทุกคน